หนู จีแต่งงานหรือยัง
หนูจี้แต่งงานแล้ว
อุ้ยเต็มปากเต็มคำ
ก็จริงๆ
ทำไมเราถึงเลือกผู้ชายคนนี้
จริงๆแล้วเขาเลือกเราเนาะจริงๆแล้วเขาเลือกเราเนาะอุ้ย
เย้
ล้อเล่นล้อเล่น ก็แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นช่วงชีวิตที่พอดีด้วยแหละค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เราวางใจในเขาได้หลักๆน่าจะเป็นความเป็นตัวเขาเองแต่รู้สึกว่าเขาเหมือนไม่เหมือนใครที่แต้วเคยเจอ
สิ่งที่เราชอบที่สุดในตัวเขาแล้วเราไม่เคยเจอในใครเลยคือ
คงเป็นแบบเหมือนความ balance มั้งแต้วอ่ะจะมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนเขาเลยในแง่ที่แบบแต้วเป็นคนแบบลุยมากแบบบางวันแบบทำงานมากลับมาแบบไม่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีแต่แบบ
เขาไม่เรียกลุยลูกอันนั้นเขาไม่เรียกลุยมาก
แบบหมายถึงว่าเป็นคนง่ายๆสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเขาก็จะรักษาความสะอาดสุดๆตอนแรกแต้วคิดว่าเอ้ยมันเยอะไปป่ะนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดไปคิดมาหรือเราคงน้อยไปเองแหละหรือเราคงน้อยไปเองแหละ